จากการที่มีการเปิดตัวเขตหนึ่งของจังหวัดปัตตานีในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดิมเรามีสส นราธิวาสอยู่หนึ่งท่านอยู่แล้วในเขต 4 นะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่กำลังจะมีการยุบสภาตามที่ ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงเอาไว้ก็คือวันที่ 31 มกราคม เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม เพราะพรรคภูมิใจไทยเรา มีการประกาศ เป็นเบื้องต้นไปแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยจะส่งครบทั้ง 400 เขต เพราะฉะนั้นในทุกเขตในทุกๆจังหวัดในประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดพรรคภูมิใจไทยเราจะส่งครบ เพราะฉะนั้นกำนันบาหาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยเราได้ทับทามแล้วก็เชิญ มาเป็นสมาชิกของพรรคภูมิใจไทยเพื่อจะทำการสู้ศึก ในการเลือกตั้งในปี 2569 ก็ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ ไม่นานครับค่อนข้างสั้น จังหวัดปัตตานีขณะนี้เราก็มีผู้สมัครถึง 3 เขต นะครับ ที่เป็นเบื้องต้นจาก 5 เขต ในจังหวัดนราธิวาสเรามีผู้สมัคร ครบทั้ง 5 เขต แต่เรามีความคาดหวัง 2 เขต และจังหวัดยะลาซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยเราก็มีการประกาศตั้งแต่เบื้องต้นนะครับว่าเราส่งครบทุกเขต ขณะนี้เรามีการเปิดตัวไปแล้ว 1 เขตก็คือ เขตคุณประสิทธิ์ชัยนะครับ คือเขตเมืองยะลาคือเขต 1 ก็เหลือแต่เขต 2 เขต 3 ซึ่งทางพรรคก็ได้ทำการเฟ้นหาตัวผู้สมัคร และโดยเฉพาะที่สำคัญผู้สมัครแต่ละท่านเราก็ต้องขอ ว่าขอให้ช่วย นำแกนนำที่จะให้การสนับสนุนมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัครด้วย เช่นอย่างยกตัวอย่างวันนี้นะครับ ทางกำนันบาหาซึ่งเป็นเขต 1 จังหวัดปัตตานี ก็มีกำนันทั้ง 10 ตำบลในอำเภอเมือง มาเป็นผู้สนับสนุน ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการถ่ายภาพรวมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ตัวผมเองในฐานะที่พรรคภูมิใจไทยได้มอบหมายให้ผมเนี่ยดูแล ผู้สมัครทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ นี่ก็คือสิ่งที่พวกเรากำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ครับ
ก็ต้อง ขอบคุณทางหัวหน้าพรรค แล้วก็ทางกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะครับที่ ให้ความไว้วางใจในตัวผมนะครับ ให้ลงสมัครสสนะครับปัตตานีเขตเมืองปัตตานีนะครับในนามพรรคภูมิใจไทยนะครับ ผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะครับตามที่พรรค หรือกรรมการบริหารพรรคหรือท่านรัฐมนตรีไว้วางใจในตัวผม ทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
70 บาทให้เยอะด้วย
หมดนี่เลยอะ
คุณจะได้โชว์โลโก้ก่อน สำคัญที่สุดคือโลโก้
พี่ระวัง
แต่ก็ต้องลอง
เดี๋ยว อันนี้ผู้สมัครเขตไหนนะครับท่าน
เขต1ปัตตานีครับ
เขต1ปัตตานีพร้อมด้วยผู้สนับสนุนกำนันอีก10ตำบล ครับก็ ท่านผู้กำกับออสนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ที่จะมาร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทยในจังหวัดสงขลาเขต 9 นะครับ ซึ่งจังหวัดสงขลามีทั้งหมด 9 เขตนะครับ พี่ออสเราก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ มีความมั่นคงนะครับเพราะ ท่านได้เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 เรามีผู้สมัครที่ มีการทำการ คุยและหารือกันแล้วลงตัวแล้วตอนในขณะนี้นะครับก็ทั้งหมดก็คือ 7 เขตนะครับนี่คือส่วนต่างๆที่ทางพรรคภูมิใจไทยเราพยายามที่จะประสานกับผู้ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองร่วมกับพรรคภูมิใจไทยก็จะมาทยอยเปิดตัว